สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ปะลุงก่อนอื่นกันเนาะอย่า
จ่อย
บายดีป่าลูก
ลืมเขาก็ติดตามโซลงสลาด้วยขอบคุณ
โพดโพ
อุ้ยอันนี้
<laughs> เฮาบ่ทันได้ว่าหยังเลย
เอาจ่อยโทรไปกับบ่หับได้นะ
พบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็
จะไปทางไหน ไปแล้วเฮ้ย
มีเมนูกินกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้า
จ่ามเอ็น
มันบ่หับ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินจามเย็นนำกันเนาะ
มาเด้มาเด้มาเด้
จามเย็นหอยมันก็หน่อย
มานะแม่เอ้ยนอน
เอาบอกออก
ปิดแล้วขนาดปลามันบ่ทันได้เข้าไปข้ามกะของระบาดไหม
ห้องเลยเด้
เฮ้ย
เฮาห้อง ไอ้เฮบ
เอามาป้า
ออกมาเฮาซื้อมาซาวไม้ผู้
เอาเปิดเปิดสบายดีนี่
บอกเนี้ยมากินเด้อ
อ้าวอิตาดา
มันคือไปใส่
ไปเก็บ
ว่ายคือเซ็กซี่
ทำไมใส่เกงยังอ่ะ
คือเซ็กซี่แท้
เอา
เอาเปิดมาสบายดี
เปิดแล้ว
เออเสือเสือมันคล้ายๆกันข่อยเนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีประสกุลทุกคนเด้อ
ไม่ใช่เบิร์ดอะไรเสือนะ
ฝากกดติดตามช่องเคยลาเลยเด้อพี่น้องเด้
อ้าว
ฝากทั้งคนทั้งเมย์บอก
อ
มึงระวังไงล้างเด้อมือหมดจากปากไว้นะ
ปากทั้งผัวทั้งเมีย โพดโพ
ให้เจ้าภาพเขานั่งได้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนหนึ่งก็ขอบใจน้องแคทละลายเด้อสำหรับจามเอ็น
คุณ
อืมต้องขอบใจน้องแคทเนาะ
มื้อนี้เนาะ
เงินเดือนเฮาออกพี่น้อง
เออ
เงินเดือนเฮาออก แต่แปดปีที่แล้วบ่แม่นเงินเดือน YouTube เด้อสิบอกให้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เงินเดือนเฮาไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
ไปหลักพันน้อง น้องแคทพี่น้อง
เย็บผ้า
เย็บผ้ากับแม่น้องมินนี่แต่
ท้องก็ผากมาให้บ่
แปดปีที่แล้ว
เท่าแกงก็ผากมาให้บ่
เขาเจ้าเฮาก็ฝากมาให้ก็
เออใครอยู่บ่ลืมเนาะ
เอา
อืมต้องขอบคุณลุงหลายๆที่ฝากเงินมาให้เฮาเนาะ
ขึ้นรถ
แล้ว
เป็นเงินอยู่จำนวนอยู่
เจ้าจอยอิ่มแล้ว
สองแสนพี่น้อง
ดำเอามัน
สองแสนบาท
สองแสน
สองแสนบาท มือแล้วก็สิออกรถ
อืมเดี๋ยวพี่โก้
สองแสนเลย
รถดิโก้ กินนะแม่เฮ้ยจอย
โก โกคอยาวะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เฮ้ยต้มเมื่อเฮือนเลยสะบะ
เออ
ลงมาใหม่
แม่
ลงมาหยัง
เอาโบกพี่น้อง
เอาพงงมาให้หยัง
ตุ๊บมาม่า
อืมกินนะแม่จำเอ็นน่ะ
ไม่กินข้าวปลากินข้าวมันมื้อยังสิต้มมาม่าอยู่
อิ่มแล้ว กินยาไปน้อย
มือมากแล้ว
ซื้อเรียบร้อย
อืม
อ้าวไอทิพย์แล้วบอกกินบ่เนาะ
ฝากบอลน้ำจิ้ม
มันกิน
คุณพี่คะไม่กินเหรอคะ
มันกินมาลงแล้ว
อิ่มใช่ไหม บ่เห็นนะบ่าวอย่ายับไปร้านบ่เห็นอย่ามาแล้ว เธอหายเจ้าซองใหม่เฮ้ยเจ๊
อืม
แล้วจ้อยคือบ่กิน
อิ่ม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นาน
ไปยี่ผาอยู่เวียงจักสิแม่นจักปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้อยหอย
โอ้ย
หาก็ได้เงิน
โหดเนาะ
อืม
ก็แบบว่าพื้นให้
มาบ้านครับ
แปดปี
ตายบ่ได้ซัก
เฒ่าแก่ก็ยังจำได้เนาะ ดีอีหลีเฒ่าแก่เก๋ก็ได้ แปดปีก็ยังให้อยู่ข้อยบ่ให้ซัก
เอา ทางเอาเด้อพี่น้อง
เฮิงโพ
ลืมแต่บ่ ลืมแต่ได้ลูกน้องเป็นได้
เจอจากสามคนจะเต่าเก็บแบบนี้เฮานี่
เขามีบัตรอันนั้นเด้เขามีบัตรเขาอันนะเฮ็ดงาน
ต่อเขาต้องออก
ต่อเขาต้องออก แซ่บเนาะ
อืม
เจ๊เกาเหลาแซ่บเด้อจ่ามเอ็น
คันชื่อลาย คันชื่อลายแล้วเขาก็แจ้งให้บ่
แม่
อืม
หาพันก็ได้
เนี่ย
บ่เคยหลายมันบ่เคยได้กินพี่น้องเอ้ย
เขาไปซื้อหาพันเขาเราก็ไปกอเจียวให้
หัวสั่ง
นับไว้เด้อไผเบิดจังใหม่จังใหม่สิคิดเงินทีหลังได้บัดนี้เอ้า
เน่าดำสิยะ
อ๋อ น้องดำกำลังสิเล็ดเล็ด
นับไว้เด้อน้องดำ ข่อยคิดเงินได้บัดนี้
เบอร์สองว่ะ
ยังบ่หมดจังไม้
เอ้าน้าบ่าวยังบ่เบิดจังใหม่ เอ้าของน้องสละ
สี่เหรอ
ลายกับหมูบ่
หา
เช็ด อิ่มแล้วแหละเดี๋ยวนี้
เตรียมจ่าย
หก
อืม
ที่ได้บัตรหนึ่งแล้วนี่หรือเปล่า
อืม
ยังจ่ายเขามาแล้ว
อืม
เก็บเดี๋ยวเลย
มาฝากไปแต่งงาน
แซ่บแห้งเลยพี่น้องเว้ย
แสบเนาะ
อืม
โอ้
ยอดเลย
เอาเสื้อเอาเสื้อมีเจ๊มันเจ๊
เท่ เราปลูกเองเนาะ
มาแล้วเสิร์ฟผัก
ทั้งหอมป้อมทั้งยางเลย
อืมครับกินข้าวแซ่บ
หึ
แต่หนังว่า
น้องป้อ
เดินไปได้ยังกิน ไปก้อนกันนะ
คนที่ตก
หมุนดม คนในรายงาน
อืม
นัวค่ะกันเลยว่ะ
อืม
เราใส่เพียบ่ที่คมคม
มีปลอม
กินผักแซ่บ
ผักนะ
อืม
หอมเปาะ
ผักกาด
อืม ต้องหอมป้อหอมถึงเลย ก็ได้
ไม่หลับอีกมาผักกันสะ
มูลค่ามันเฮ้ยคือหยัง
อันนี้นะ
เอาเติม
โอ้โห
ผักเจิมคน
อืม
เป็นอะไรดีมา
มาเด้อป้า
มาเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อเลยเลย
จับเอง
แซ่บแซ่บ
อือฮะ
สวัสดีพี่น้องพี่นายบ่เลย อืมตอนเราลืมแหละ บ่ลืมแล้ว
เจ๊ฮะเจ๊ใส่เอือก
ไปยังครับ
โอ้ยไอ้บ่มัก
ครับ ไปยังไปไหนเฮ้ย
ประกาศทำไม
เจ๊ใส่เอือก
ยังดัง
กินผักอย่างเดียว
ปลูกผักแล้วได้สี่นาน
ยิ่งดีกว่าเรา
อืม
เดี๋ยวได้จ่ายตังค์
สิ่งนี้แหละ พวกบัวปลูกพวกบัวสี่นาน
สองสี่หกแปดสิบ
นี่ยัง
เมื่อกัน
สิบเอ็ด ได้บัตรหนึ่งละเบา
ไม่เกี่ยว ไม่รับผิดชอบ
กินอะไร
กินได้ร้านไม่ถึงมาหอด
จะจะไปขายสัญญานะ
แล้วแหละเบิดแล้วใส่ถุงแล้ว
มันจะไม่สาย
อืมทุกใบมันนั่นบ่ เยี่ยงนะ
จอย
เลี้ยงส่งแม่น้องเทนพี่น้อง
ในเนื้อโอกาส
แต่สิเมื่อสุรินทร์แหละบ่แม่นบ่
ขนาดเปิดกับมือ เนี่ยเว้ย
ยังบ่จักมือ
ด่านยังบ่เปิดพี่น้อง ได้ยินแว่วๆมาว่าด่านนะเมษาพู้
อืม
เอาเก้ย
ไม่ดีอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใช่
พฤษภา
มันนั่นกันยา
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ธันวา
อืมเดือนตั้งหน้าบ่
ธันวา
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เดือนธันวา
ทำมาแห่งกระลมไม่ตั้งอาบน้ำมาแล้ว
ลมแห้งเนาะ
อ่ะได้ ปมอ่ะ
ต้มน้ำอาบแล้วแข็งแห้งแตก
จะพอแล้วแข็งมันเป็นแตกอะ
อืมของน้ำเปิดต้มน้ำหมา ฮะ มันก็ถามแล้วก็นะ พักแพ้ไว้นะ
อืม ผักแพรว
อืม
แซ่บบ่น้องสละ น้องสละน่ะอย่ากินหลายแล้วเด้อเด้อเบิ่งหน้าเฮากระดงพัด <laughs>
ให้กระบะช่องไว้น้องเอ้ย
กะบาบ
อืม
แล้วจ้องไว้ค่ะ
กินซะประท่านลงดาบ ถูก
เขาเขากินผักยาสุ
ห้ามกินผักหลายสุ
แม่น้องเทศโลดได้กินแต่ผักบ่
อืม
แซ่บแฮง เจียว
ราคานี่จังหวัดซองใหม่ราคามี
เออ
เขากำลังทานมี
ไหน
มมี
นั่น
แล้วเอาไปกิน
ไม่ทำไม่ได้กิน เขากินแต่ผัก
ทำไมเห็นกะลมเห็นกะหนาว
ไปหาอาบน้ำกันแหละทำช่วงเหมือนเนาะ
อือ
อาบด้วยเพียงกันหนาว
อือไคแน่น้ำเปิดขึ้นมาใหม่ๆหั้นนะเอื้อย
อืม
ไคแน่ได้ เฮาว่ายามยามมื้อแลงน่ะโหดซะอาบแต่ยามมื้อเช้าเอาน้ำมันอุ่น
เนาะ
<laughs> อือ
โอ้ยว่า
ของเราบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะ
มึงกับไปเมื่อเช้า
เออ เราบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังฟ้าเหลือแต่อั่นห้อยกระโตกแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ห้อยอั่น
แซ่บอยู่ ต่อดัง
แต่
เพื่อเขามาทั้งนี้เบิร์ด
ระบ่าวเบิดแล้วได้ระบ่าว
กินเล่นพี่น้องเอ้ย มาแล้วข่าวลงกำลัง
เอาเจ้ายังสิกินข้าวได้อยู่ติ
เอากลับลงก่อนข่าวถึงทะเลชุก
เออก็เรือลงน้ำลัง คือกันก็ไปกินอยู่อันงานทาสมื้อน่ะ
มา ดังกว่าดัง
เอามากินกับอะไร
จับแจ่วแล้วเสียม
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้งแซ่บแห้งบ่ละยายห่าง
พักกับเรือ
ผักกับบ่เหลือเหลือแต่ไม้
น้ำกินหน่อย
ไม่เงินเดือนแปดปีออกตัวนึงน่ะ
หึ
ไปซื้อมาใหม่เงินเดือนแปดปีออกตัวนึง
แฟนมันก็ว่าขึ้นดิให้เคยละ
เคยละ
อืม
จกเงินมา
อืม
บอกว่ากูแปดปีออกมาเลย
อ้าว บอ
สิขึ้นไปซื้อนี่โหลดกับท่านในเมื่อฮอดเที่ยงนี่
อืม ไปไม่เคยละ มึงยังไม่คล้ายคุณนาป้าได้
เออ
มาใกล้กูแค่นั้นนะ
<laughs> เอาลาละเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี